ตอนขับรถก็ปกติดี แต่พอเหยียบเบรคแล้วพวงมาลัยกลับสั่นเป็นเจ้าเข้า สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง วันนี้ช่างกริปมีข้อมูลมาฝากครับ จานเบรกไม่เรียบทำให้ผ้าเบรกจับจานเบรกได้ไม่สนิททั้งแผ่น แนะนำให้เจียจานเบรกหรือเปลี่ยนใหม่ หากแก้ปัญหาเรื่องจานเบรกแล้วพวงมาลัยยังสั่นอยู่ อาจต้องนำรถมาเช็คช่วงล่าง และระบบเบรกที่ศูนย์บริการกริปครับ ผ้าเบรกสึกหรือมีสิ่งสกปรกเมื่อคาลิปเปอร์เบรกกดผ้าเบรกเพื่อให้จับกับจานเบรกอาจทำให้พวงมาลัยสั่นได้ เนื่องจากผ้าเบรกไม่เรียบ แนะนำให้นำรถไปเช็คผ้าเบรกถ้าพบว่าสึกหรอมากก็ควรเปลี่ยนครับ จาระบีที่สลักคาลิปเปอร์เบรกแห้ง เมื่อคาลิปเปอร์เบรกกดผ้าเบรกจะทำให้ทำงานติดขัด หรือทำมุมไม่ถูกต้อง ส่งผลให้พวงมาลัยสั่นได้ แนะนำให้หมั่นตรวจเช็คและหยอดจาระบีตามระยะที่กำหนดครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุไหน แทนที่จะคาดเดาเอาเอง แนะนำให้นำรถไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญ ตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง เพื่อให้แก้ไขได้อย่างตรงจุดที่ศูนย์บริการกริปจะดีที่สุดนะครับ